เอาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับว่าเต็นท์รถมือสอง ที่อุดรธานีนี่นะครับ ดูฮะ นี่ครับตุ๊กแกครับลูกค้าเขามาจริงๆเลยนะ
ค่ะใคร
จับใส่กรงมาแบบนี้เลย
ใครที่ไม่ชอบอาจจะต้องปิดตาไปก่อนแต่อย่าเปลี่ยนช่องนะคะ
ครับคือลูกค้าเต็นท์รถมือสองครับในจังหวัดอุดรธานีเขานำตุ๊กแกมาเป็นส่วนลดเงินดาวน์รถมือสอง หลังจากที่ว่าเต็นท์รถแห่งนี้จัดโปรโมชั่นให้กับลูกค้า
คนยังเถียงยัง
เจ้าของเต็นท์รถบอกว่าเคยลงโฆษณาในเพจต่างๆพร้อมกับคิดกลยุทธ์ทางการตลาดทำโปรโมชั่นแต่ว่าไม่ได้รับความสนใจกระทั่งจัดโปรโมชั่นตุ๊กแกแลกส่วนลดและเงินดาวน์ในช่วงต้นเดือนมิถุนายนแล้วก็มีคลิปลูกค้านะครับนำตุ๊กแก มารับส่วนลดจริงด้วยนะครับไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงฮะมีคนเข้ามาชมแล้วก็แชร์จำนวนมากแล้วก็มีลูกค้าเนี่ยโทรมาสอบถามเป็นจำนวนมากด้วยนะครับเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยฮะ
เราจำกัดน้ำหนักขนาดไซส์ด้วยไหมคะ
อ๋อตอนนี้ไม่ไม่ครับคือ คือรุ่นไหนก็ได้ขอแค่เป็นตุ๊กแกครับผมแต่ถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งดี
หลัง หลังจากที่เขาเอามา เสร็จแล้วเราเอาตุ๊กแกไปทำอะไร
<laughs> ตอนนี้ผมปล่อยก่อนเพราะผมยังไม่มีความรู้ว่า จะเอาตุ๊กแกไปทำอะไร แต่ถ้าใครมีความรู้ก็ติดต่อได้นะครับผมจะเก็บไว้ให้จะทำกรงเลี้ยงไว้ให้ แล้วก็มาติดต่อเอาไปทำยาเพื่อรักษาคนหรือมีประโยชน์กว่าในการปล่อยก็มาเอาไปได้เลยนะครับผม
งั้นเจ้าของนี่ต้องเลี้ยงไว้ตัวใหญ่ๆนะเพราะเราเคยเอาออกข่าวเหมือนกันนะ ตัวใหญ่ได้ยิ่งดีขายได้ราคาแพงว่าอย่างนั้น
เอาไปขายต่ออีกต่อนึงเหรอ
<laughs> ขายทออีกคือจากการสอบถามทั้งห้าสาขาพบว่ามีลูกค้านำตุ๊กแกมาเป็นเงินดาวมากกว่าสิบตัวนะโดยไม่ได้จำกัดขนาดหรือว่าน้ำหนักไม่ว่าตัวขนาดไหนก็มีราคา สองหมื่น บาทเท่ากัน ทางนี้ก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ต้องการรถไปใช้งานนะครับก็ลองดูฮะวิธีการเองหรือว่าการเขาเรียกแฝงการช่วยเหลือว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะจัดโปรโมชั่นกันมาเยอะแล้วเขาเคยจัดโปรโมชั่นเอาที่นอนเก่ามาแลก
อ๋อ
ไม่ปัง
อืม
พอบอกเอาตุ๊กแกมาแลกรถโอ้โหปังเลยดังเลย
<laughs> ไปจับกว่าจะได้ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
เอ้ามีเปล่าที่บ้าน
ไม่มีไม่มี <laughs>
เดี๋ยวให้ยืมนะ